ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ 72 บอกว่าในการเพิ่มของประชากรแบบโลจิสติก ตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการเพิ่มประชากร มากที่สุดในระยะใด อ่ะ ก่อนอื่นน้องต้องแยกก่อนว่ากราฟเนี่ย มันจะมี 2 ประเภท ก็คือแบบ exponential กับ logistic โอเคป่ะ แล้ว logistic ก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นอีกกราฟ 2 ประเภท โอเคไหมเพราะฉะนั้นโดยรวมทั้งหมดสิริรวมเนี่ยก็คือมี 4 ประเภท expo 2 กราฟ logistic อีก 2 กราฟ อ่ะ ซึ่งกราฟที่น้องจะเห็นบ่อยๆ คือกราฟ expo เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ยคือกราฟ เพิ่มขึ้น expo เนี่ยเป็นกราฟระหว่างจำนวนประชากรที่เราเรียกว่า n ต่อด้วยเวลา อ่ะ คือเวลาผ่านไปแล้วจำนวนประชากรเพิ่ม กราฟเนี่ยจริงๆเราต้องจำรูปนะถ้าเป็นหลักสูตรเก่า แต่จริงๆหลักสูตรใหม่ก็ควรจะจำรูปไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันเอาไปออกในหลักสูตรใหม่โอเคไหม อันเนี้ยคือ กราฟ ระหว่าง n กับ t จะได้กราฟ expo ที่เป็นรูปนี้ อย่างที่พี่บอกไปว่ากราฟ expo มี 2 กราฟ ถ้าเป็นกราฟจำนวนประชากรกับเวลาจะเป็นแบบนี้ ที่น้องคุ้นเคยจะเป็นกราฟนี้ แต่มันจะมีอีกกราฟหนึ่ง ที่เราต้องรู้เหมือนกัน คือกราฟนี้ กราฟอัตรา การเพิ่ม อัตรา การเพิ่มประชากร อัตราการเพิ่มกับจำนวนไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นกับอัตราการเพิ่มคืออัตราขึ้นชื่อว่าอัตราคือมันเพิ่มเร็วเท่าไหร่ มันเพิ่มความเร็วอะความเร็วในการเพิ่มอะโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราต่อด้วยจำนวน อันนี้คือกราฟอัตราการเพิ่ม กับจำนวนประชากร โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นน้องต้องจำให้ดีนะว่าอย่าสลับกราฟกันนะ เราต้องจำให้ได้ทุกอัน ถ้าเป็นในฝั่งของ Expo เนี่ย จะได้แบบนี้ จะมี 2 กราฟก็คือกราฟ NT กับกราฟอัตราการเพิ่มกับ N ถ้าเป็นอัตราการเพิ่ม ต่อด้วย N ก็คือจำนวนประชากรเนี่ยจะเป็นคงที่อย่างนี้ อัตราการเพิ่มจะคงที่ลู่ไปตามกับจำนวน ยิ่งจำนวนเยอะอัตราการเพิ่มก็จะ เนี่ย เพิ่มขึ้นแบบคงที่ แต่ถ้าเป็น expo แบบจำนวนต่อ จำนวนกับเวลาเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นลู่ขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหม เราต้องจำ ต่อไปแบบโลจิสติก แบบโลจิสติกก็คือ จะมี 2 อันก็คือกราฟโลจิสติกแบบ NT ก็คือจำนวนกับเวลา ถ้าเป็นโลจิสติกแบบ NT ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็นกราฟรูปตัว S อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าค่า K ค่า K คือ carrying capacity carrying capacity เป็น ค่า carrying capacity เนี่ย หรือเราจะเรียกว่าค่า K ตรงเนี้ย มันเป็นค่าที่เป็นจุดตัน ของการเพิ่ม คือไม่สามารถเพิ่มไปจนไปกว่านี้ได้ในสภาพแวดล้อมนั้นแล้ว โอเคไหมเหมือนเรามีบ่อปลาบ่อหนึ่งอะ บ่อปลาเรากว้างสักแบบ100ตารางเมตรอย่างเงี้ย เราเลี้ยงสมมติเราเลี้ยงปลาได้เต็มที่เนี่ยประมาณ 1,000 ตัว อ่ะ 1,000 ตัวเนี่ยไม่สามารถใส่เพิ่มไปอีกได้แล้วอย่างเงี้ย เราเรียกว่าค่าจำกัดนั้นนะเราเรียกว่า carrying capacity ก็คือมันไม่สามารถเพิ่มเกินไปกว่านั้นได้แล้ว เพราะทรัพยากรมันมีจำกัด โอเคไหมอันนี้คือค่า K หรือค่า carrying capacity อ่ะต้องรู้นะค่านี้ต้องรู้ แล้วค่าเนี้ยจะเป็นค่าที่โผล่มา กับ โลจิสติกเท่านั้น Expo จะไม่มี โอเคป่ะ Expo จะไม่มี อ่ะ ก็จะเป็นกราฟตัว S อย่างนี้โลจิสติก แต่กราฟหนึ่งที่ข้อสอบสมัยก่อนที่ออกบ่อยๆเลยนะ มันไม่ได้ออกกราฟตัว S มันจะไปออกอีกกราฟหนึ่ง คือกราฟอย่างนี้ กราฟพาราโบลา เป็นกราฟระหว่างอัตราเหมือนกัน อัตราการเพิ่ม กับจำนวนประชากร กราฟอัตรากับจำนวน ก็คือเหมือนกับ Expo ตรงเนี้ยอัตราการเพิ่มกับจำนวนประชากร จะเป็นกราฟรูปพาราโบลาอย่างนี้ อ่ะ ซึ่งกราฟตัวเนี้ย ค่า k เนี่ย จะอยู่ในแนวแกน x ถูกปะค่า k จะ เขาเรียกว่า จะติดกับแกนที่เป็นจำนวนเสมอ แกนที่เป็น n อ่ะ เนี่ย ค่า k จะติดกับแกนที่เป็น n หรือว่าเป็นจำนวนจำนวนก็คือ n ถูกปะ เนี่ยจะมีค่า k ส่วนเนี้ยก็เป็นค่า k เหมือนกันแต่อยู่ในแกน x เพราะว่าจำนวนมันอยู่ในแกน x ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำกราฟรูปกราฟตรงนี้ให้ได้ก่อน อ่ะ ทีนี้ ข้อเนี้ยก็ถามว่า ข้อนี้ถามว่าไอตัวของตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อม ตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็คือ ค่า k เนี่ยแหละ ค่า k เนี่ย มีผลต่อการเพิ่ม ประชากรมากที่สุดในระยะใด อ่ะ มีผลต่อการเพิ่มประชากรมากที่สุดในระยะใด การเพิ่มประชากรเราก็ต้องไปดูกราฟของอัตราการเพิ่มถูกปะกราฟนี้เราก็จะไม่ดูละ เพราะอะไร เพราะว่า เราต้องดูการเพิ่ม เห็นปะเขาบอกว่าเขาต้องการการเพิ่ม ของประชากรมากที่สุดในระยะใดเราก็ต้องมาดู เราก็ต้องมาดูกราฟนี้ น้องจะสังเกตว่า น้องจะสังเกตว่าอัตราเนี่ย ค่า k จะมีค่าสูง จะมีผลเนี่ยต่อเมื่ออยู่ตรงจุดนี้ใช่ป่ะก็คือมันมาเจอกับค่า k ตรงเส้นปะตรงนี้ถึงจะมีผลถูกไหมเพราะฉะนั้น ที่เขาถามว่าค่า k เนี่ยจะมีผลในระยะใดก็คือผลในระยะที่มีอัตราการเพิ่มประชากรเท่ากับ0ถูกป่ะ เพราะตรงจุดเนี้ยอัตราการเพิ่มหรือแนวแกน y เนี่ยมันเท่ากับ0พอดี ก็คือแกน y เท่ากับ0เพราะฉะนั้นอัตราการเพิ่มเท่ากับ0เนี่ยจะมีผล เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ นี่ข้อ4อัตราการเพิ่มของประชากรเท่ากับ0จะทำให้ตัวต้านทานสิ่งแวดล้อมตรงนี้มีผลต่อการเพิ่มประชากรมากที่สุด ถ้าน้องดูจากกราฟตรงนี้เห็นปะ สาเหตุที่เราเลือกกราฟนี้ก็บอกไปแล้วเพราะว่าเขาต้องการดูอัตราการเพิ่ม ของประชากร เขาไม่ได้ต้องการดูจำนวนกับเวลาถ้าเขาดูจำนวนกับเวลาน้องก็ต้องมาพิจารณากราฟนี้ แต่ถ้าเราต้องการดูอัตราก็มาพิจารณากราฟนี้ พอน้องสังเกตจาก choice เนี่ยเขามีคำว่าอัตราเห็นปะอัตราการเพิ่มอัตราการเพิ่มอัตราการเพิ่มเพราะฉะนั้นน้องต้องดูอัตราการเพิ่มเป็นกราฟอัตราการเพิ่มเท่านั้น ก็เลยต้องเป็นกราฟตัวนี้ แต่ว่า expo เนี่ยไม่เกี่ยว expo เราไม่ใช้เพราะว่า มันบอกว่าเป็นโลจิสติกใช่ไหมเขาต้องการแบบโลจิสติก โลจิสติกคือกราฟส่วนล่างนี้อ่ะ กราฟเนี่ยเป็นกราฟแบบโลจิสติก โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่4โอเคไหมอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งคือ มันจะมีการเพิ่มแบบ exponential กับ แบบ logistic ถ้าการเพิ่มแบบ exponential จะมี2กราฟที่น้องต้องรู้ก็คือกราฟจำนวนประชากรกับเวลา ก็จะเป็นกราฟ expo ที่น้องคุ้นเคยตรงนี้ ส่วนกราฟอัตราการเพิ่มกับจำนวนประชากร จะเป็น แนวตรงอย่างนี้เป็นกราฟเส้นตรงถ้าเป็นฝั่งของ exponential นะ ถ้าเป็นการเพิ่มแบบ exponential เนี่ย ถ้าเอามาพลอตกราฟเป็นอัตราการเพิ่มกับ n เนี่ยจะเป็นส่วนเป็นกราฟเส้นตรงนี้ แล้วก็ โลจิสติกเนี่ย โลจิสติกเนี่ยจะมี2กราฟก็คือกราฟจำนวนประชากรกับเวลาก็จะเป็นกราฟรูปตัว S ที่เราคุ้นเคย แล้วตรงบนสุดเนี่ยจะเป็นค่า K แล้วก็กราฟอัตราการเพิ่มกับจำนวนประชากรก็จะเป็นกราฟรูปพาราโบลาคว่ำอย่างนี้ โดยตรงปลายตรงเนี้ยจะเป็นค่า K เสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่4โอเคไหม
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ